คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเจ้าหนอนกินใบไม้กันนะคะ กระดึบกระดึบดูนะคะ ดูงิบงิบงิบเหมือนหนอนกินใบไม้ไหมคะ
The Muffin Man.
Oh, do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Oh, do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Oh, yes, I know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Oh, yes, I know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Now we all know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Now we all know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Oh, do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Oh, do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Oh, yes, I know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Oh, yes, I know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Now we all know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Now we all know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
เอามาประกอบร่างรวมกันก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะคะ กระดึบกระดึบเจ้าหนอนกินใบไม้ทำทันกันไหมคะ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวแม่แป้งจะอธิบายแบบละเอียดเริ่มเลยค่ะ กระดาษสีกาวตะเกียบและทิชชู่นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะ แม่แป้งจะทำเป็นหนอนตัวใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็นกระดาษสีขนาด เอ สี่ นะคะ พับครึ่งค่ะ รีดพับครึ่งแล้วก็ตัดเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งเราจะเก็บไว้ทำก้าน ก้านใบก้านยาวนะคะ ก้านใบไม้นะคะ แล้วก็ตัดค่ะ จะเป็นสองชิ้นแบบนี้ ครึ่งหนึ่งเก็บไว้ อันนี้ที่เหลือครึ่งหนึ่งเราพับไปอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ พับครึ่งหนึ่ง รีดให้เรียบนะคะ แบบไม่ต้องวัดเลยนะคะ เอาแบบง่ายๆ แล้วก็ตัดค่ะ ก็จะได้สอง นี่ค่ะ ขนาดประมาณนี้นะคะ ชิ้นนี้แม่แป้งจะเอามาทำใบนะคะ ถ้าพับครึ่งตัดอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ใบเล็กนะคะ แต่แม่แป้งจะทำใบใหญ่นะคะ ใบเล็กที่ทำก็คือของแอมแปร์ที่ทำไปเบื้องตอนช่วงต้นๆนะคะ ใบใหญ่แล้วก็รีดตรงนี้นะคะ ให้ให้สนิทเลยนะคะ จะได้เป็นรอยใบนะ แล้วเราก็จะตัดเป็นรูปใบไม้กันนะคะ จะวาดก็ได้นะคะ แต่แม่แป้งจะตัดเลยนะ ถ้าใครสะดวกวาดก่อนก็วาดนะคะ แต่แม่แป้งจะตัดแบบนี้นะ นี่ค่ะ ค่อยๆตัดไปค่ะ ให้มันเหมือนใบนี่ ก็ตัดแต่งไปตามชอบเลยนะคะ ตามจินตนาการของแต่ละคนได้เลยค่ะ ตัดเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะทำลายของใบนะคะ ทำเส้นลายของใบค่ะ จะกับพับสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ ตาม จะเล็กจะใหญ่ตามชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ชอบร่องใหญ่ก็ อันใหญ่ ชอบอันเล็กก็เล็กนะคะ แต่แม่แป้งก็จะพับประมาณนี้ ไม่มีถูกผิดค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ แล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะคลี่ออกมานะคะ นี่จะได้เป็นใบละ เดี๋ยวเราจะเอาใบวางไว้ก่อน ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราเอากระดาษที่ตัดตรงนี้ที่เหลือนะคะ มาพับครึ่งค่ะ แล้วก็ตัดค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็พับครึ่งอีกค่ะ แล้วก็ตัดค่ะ แล้วก็ จะทำก้านนะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ หลวมๆนะ ทำเป็นแนวทางไว้ก่อนนี่ มาติดตรงนี้ แล้วก็จะใช้ กาวลาเท็กซ์นะคะ กาวทาไป นี่ค่อยๆทาลงไปนะคะ แล้วก็ เอา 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 เอาอะไรก็ได้ค่ะ เอาปากกาดินสอหรือตะเกียบก็ได้ มาม้วนตรงนี้ไว้ก่อน หลวมๆ นี่ให้มันหลวมๆไว้นะคะ ค่อยๆแตะ ทากาวค่ะ ทากาวเพื่อติดกับก้าน เพื่อติดกับใบไม้ของเรานะคะ นี่ค่ะ แปะไว้ตรงนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ นี่กระดาษครึ่งหนึ่งของ เอ สี่ นะคะ เราจะทำเป็นก้านใบยาวๆนะคะ จำเป็นต้องใช้ตะเกียบค่ะ ช่วยในการม้วนนะคะ เพราะว่ากระดาษมันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ อันนี้คือครึ่งหนึ่งของ เอ สี่ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตรงนี้เหลือนิดนึงเราเอากาวนะคะ ทากาว แปะ ยึดติด ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ม้วนให้แน่นค่ะ ม้วนให้แน่น นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะนำไปสอดตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นก้านยาวแล้วก็ก้านสั้นนะคะ ส่วนทิชชู่ค่ะ เราใช้หนึ่งแผ่นนะ ขนาดนี่ค่ะ เอาตะเกียบนะคะ ช่วยม้วนนะคะ ถ้าม้วนแน่นไปมันจะรูดยากมากเลยนะคะ อาจจะต้องหลวมๆนิดนึง เอาเบาๆ ไม่ต้องแบบนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ทากาวนะคะ เพื่อ ไม่ให้มันหลุด ขั้นตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ มือกับกาวกระดาษมันจะติดกันมาค่ะ ถ้ามือติดกาว ถ้าจับกระดาษแล้วกระดาษจะติดมือนะคะ เนี่ยค่ะ แปะๆติดเลอะไปหมดเลย อ่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ย จับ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 ให้มันแน่นค่ะ ไม่ให้มันหลุดออกมา ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งก่อน พอเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งลายค่ะ ใช้สีเมจิกนะคะ มาแตะแตะแตะแต้มแต้มนะคะ ตามจินตนาการของแต่ละคนเลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ชอบสีไหนก็ทำไปเลยค่ะ ใช้สีเมจิกจะดีที่สุดนะคะ แต่ตั้งแต่เบาๆนะ ทาเบาๆนะคะ แต่ถ้าทาแรงๆ กระดาษทิชชู่อาจจะขาดได้นะคะ เนี่ยค่ะ แม่แป้งจะเนี่ยค่ะ เอาปากปลายปลายจิ้ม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 ให้เป็นลายนะคะ แล้วก็ลูดออกมาค่ะ นี่มันจะย่นเห็นไหม ดึงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทากาวนะคะ ตรงด้านปลายสองด้านนะคะ ทำเป็นหัวด้านตรงเอาหันไปตรงปลายนะคะ แตะกาวนะคะ เฉพาะตรงนี้ค่ะ มันยังไม่แห้งดีนะ ปล่อยให้มันแห้งนิดนึง เห็นไหม เริ่มเปลี่ยนไหมคะ กระดึบเหมือนหนอนกำลังกินใบไม้อยู่ไหมคะ
เหมือน
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกด
Oh, do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man?
กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องด้วยนะคะ
Oh, do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Oh, yes, I know the Muffin Man, the